เวลาพูดถึงอินเดียทุกวันนี้เนี่ย ภาพในหัวของหลายคนอาจจะมีทั้งตึกสูงเสียดฟ้า แล้วก็ภาพของมรดกทางวัฒนธรรมโบราณที่สวยงาม ซึ่งมันอาจจะดูขัดกันนิดๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยนั่นแหละครับ คือเสน่ห์ของอินเดีย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเร็วๆ เลย ว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียตนนี้ไปข้างหน้า มาเริ่มกันที่ตัวเลขที่เห็นแล้วอาจจะต้องขยี้ตากันเลย 1.43 พันล้านคน โอ้โห นี่คือจำนวนประชากรโดยประมาณของอินเดียในปี 2025 นะฮะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าประชากรเกือบ 1 ใน 5 ของคนทั้งโลกเนี่ยอาศัยอยู่ในประเทศนี้ประเทศเดียว ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด อินเดียได้แซงหน้าจีนขึ้นเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในสถิตินะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่ส่งผลกระทบไปถึงทุกอย่างเลย ตั้งแต่เศรษฐกิจโลกไปจนถึงการเมืองระหว่างประเทศเลยทีเดียว แต่ว่าพลังของอินเดียเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่จำนวนคนอย่างเดียวนะครับ แต่มาจากพลังทางเศรษฐกิจที่กำลังโตแบบก้าวกระโดดเลย จนคนเขาให้ฉายาว่ายักษ์ใหญ่ที่ตื่นขึ้นนะครับ แล้วพลังที่ว่ามันใหญ่ขนาดไหน นี่เลยครับ อันดับ 5 ของโลก อินเดียตอนนี้มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลกนะฮะ แซงหน้ามหาอำนาจเก่าอย่างสหราชอาณาจักรไปแล้วด้วยซ้ำ นี่เป็นเครื่องยืนยันชัดๆ เลยว่าอินเดียไม่ใช่แค่ประเทศกำลังพัฒนาอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นผู้เล่นคนสำคัญบนเวทีโลกของจริง พอพูดถึงอินเดียเนี่ยนะฮะ เราต้องเริ่มทำความรู้จักจากแผ่นดินของเขาก่อนเลย ซึ่งบอกได้คำเดียวว่า สุดขั้ว มีตั้งแต่ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก ไปจนถึงทะเลทรายที่ร้อนสุดๆ ไปเลย ถ้าดูเรื่องขนาดพื้นที่นะฮะ อินเดียใหญ่เป็นอันดับ 7 ของโลก ใหญ่ขนาดไหนล่ะเลยครับ ก็ลองนึกภาพทวีปยุโรปตะวันตกเกือบทั้งทวีปมารวมกัน ประมาณนั้นเลย ซึ่งความกว้างใหญ่นี่แหละเป็นที่มาของความหลากหลายที่เรากำลังจะได้เห็นกันต่อไป และภาพนี้มันโชว์ความสุดขั้วได้ชัดเจนที่สุดเลย ดูสิครับ ทางตอนเหนือเนี่ยถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาหิมาลัยที่สูงตระหง่าน ในขณะที่พอลงมาทางใต้ปุ๊บ กลายเป็นที่ราบสูงเดกคานที่กว้างใหญ่ไพศาล ความแตกต่างแบบคนละขั้วแบบนี้แหละครับ ที่สร้างเอกลักษณ์ให้อนุทวีปอินเดีย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ที่เป็นเหมือนตัวกำหนดจังหวะชีวิตของคนอินเดียมาเป็นพันๆปีเลย นั่นก็คือลมมรสุมนี่แหละครับ มันเป็นลมที่พัดเอาความชุ่มชื้นมาให้ทำให้เกิดฤดูฝนที่เขาใช้ทำไร่ไถนา แล้วก็ตามมาด้วยหน้าหนาวสบายๆกับหน้าร้อนที่ร้อนจัดๆ คือวัฏจักรนี้มันเป็นหัวใจของการเกษตรและวิถีชีวิตของคนทั้งประเทศเลย แล้วใต้ผืนดินที่หลากหลายสุดๆเนี่ยนะฮะก็ซ่อนขุมทรัพย์ทางธรรมชาติไว้เพียบเลย ตั้งแต่ถ่านหิน แร่เหล็กที่เป็นเหมือนหัวใจของอุตสาหกรรมหนัก ไปจนถึงของมีค่าอย่างเพชร ทรัพยากรพวกนี้แหละครับ คือรากฐานสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอินเดียมาอย่างยาวนาน แต่ว่านะฮะเรื่องราวที่แท้จริงของอินเดียเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนแผนที่หรอกครับ มันอยู่ในชีวิตคนกว่าพันล้านชีวิตต่างหาก และนี่คือส่วนที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุดแล้ว เพราะแต่ละชีวิตก็คือหนึ่งเรื่องราวที่แตกต่างกันไป หัวใจของความหลากหลายทางวัฒนธรรมของอินเดียเนี่ยคือเรื่องศาสนาเลยครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่เป็นฮินดู แต่ในขณะเดียวกันอินเดียก็เป็นบ้านของชาวมุสลิมที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะ แล้วก็ยังมีศาสนาอื่นๆ อีกเยอะแยะมากที่อยู่ร่วมกันในสังคม มันเป็นภาพที่ซับซ้อนแต่น่าทึ่งมากๆ ความหลากหลายมันยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะ เรื่องภาษานี่ก็สุดยอดเหมือนกัน ลองนึกภาพประเทศที่มีภาษาพูดแตกต่างกัน 2,000 กว่าภาษา โอ้โห โดยมีภาษาฮินดีกับภาษาอังกฤษ เป็นเหมือนภาษากลางที่เชื่อมคนจากทั่วทุกมุมของประเทศไว้ด้วยกัน ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์เนี่ยอินเดียหยั่งรากลึกแล้วก็ยาวนานมากๆเลยครับ เราย้อนกลับไปได้ถึงอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเลยนะ ซึ่งเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ผ่านยุคที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษ ซึ่งก็ทิ้งมรดกไว้เยอะแยะ จนมาถึงการต่อสู้เพื่อเอกราชที่สำเร็จในปี 1947 และการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่ในปี 1950 เป็นการเดินทางที่ยาวนานจริง ๆ แล้วแน่นอนพูดถึงอินเดียจะขาด 2 อย่างนี้ไปได้ยังไง อย่างแรกเลยทัชมาฮาลอนุสรณ์สถานแห่งความรักที่สวยจนแบบต้องไปเห็นด้วยตาสักครั้ง กับอีกอย่างก็คือบอลลีวูดครับ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่ส่งออกเรื่องราว ความฝัน แล้วก็เสียงเพลงไปให้คนทั้งโลกได้รู้จัก โอเค จากประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ วัฒนธรรมที่หลากหลาย ทีนี้เรามาดูปัจจุบันกับอนาคตกันบ้าง อะไรคือเครื่องยนต์ที่กำลังขับเคลื่อนให้อินเดียกลายเป็นขุมพลังแห่งใหม่ของโลกกันแน่ ภาพรวมเศรษฐกิจอินเดียยุคใหม่นี่น่าสนใจมากครับ จะเห็นเลยว่าภาคบริการด้านเทคโนโลยีหรือ IT เนี่ยกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแซงทุกโค้งเลย แต่ในขณะเดียวกันนะฮะ ภาคเกษตรกรรมกับอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิม ก็ยังเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วถ้าจะถามว่าศูนย์กลางของความล้ำสมัยทั้งหมดนี่มันอยู่ที่ไหน ต้องไปที่นี่เลยครับ เมืองเบงกาลูรู ที่นี่คือหัวใจของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่กำลังบูมสุดๆ จนได้ฉายาไปแล้วว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์แห่งเอเชีย สมศักดิ์ศรีจริง ๆ แต่ถึงเทคโนโลยีจะพุ่งไปข้างหน้าเร็วแค่ไหนนะฮะ หัวใจของอินเดียส่วนใหญ่ก็ยังผูกอยู่กับผืนดินครับ ภาคการเกษตรกรรมยังคงเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนเป็นร้อยๆล้านคน แล้วก็มีผลผลิตสำคัญที่เราคุ้นเคยกันดี ส่งออกไปทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ชาหรือว่าฝ้าย เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทางของเราในวันนี้แล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าอิทธิพลของอินเดียที่มันโตขึ้นทุกวันเนี่ย มันส่งผลต่อเวทีโลกยังไงบ้าง และนี่คือความจริงทางการเมืองที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุดแล้ว ลองนึกดูนะครับ ประชากรมากกว่า 1.4 พันล้านคน อยู่ภายใต้การปกครองระบอบเดียวกัน ทำให้อินเดียไม่ใช่แค่ประเทศประชาธิปไตยธรรมดา แต่เป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ ของตัวตนอินเดียยุคใหม่เลย นอกจากนั้นนะฮะบทบาทของอินเดียในเวทีโลกก็เติบโตขึ้นในทุกมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นการเป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของกลุ่ม BRICS ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่ทรงอิทธิพลมาก หรือจะเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งของโครงการอวกาศอย่างจันทรยานที่ส่งยานไปลงดวงจันทร์ได้สำเร็จ หรือการเป็นผู้นำด้านบริการไอทีที่ทั้งโลกต้องพึ่งพา ทั้งหมดนี้มันคือตัวอย่างชัดๆเลยครับว่าอินเดียกำลังก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของจริง เพราะฉะนั้นนะฮะคำถามสำคัญในวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่ว่าอินเดียจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ไหม แต่มันคือด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ และศักยภาพที่ดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัด อินเดียจะเข้ามามีบทบาทในการกำหนดทิศทางของโลก ในศตวรรษนี้ ในรูปแบบไหนกันแน่ นี่เป็นเรื่องราวที่บอกเลยว่าเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นครับ